ยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้นะครับผมบะหำตูเนี่ยจะไปสู้กับแชงคูดใช่มันบ้าไปแล้วมันจะไปสู้กับแชงคูดอีกอย่างหนึ่งเลยมันจะทำฮาคิการสังเกตจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยละกันขอนะคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์พูดเล่นใจเย็นๆ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์พอละกันเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับบักตูโอเคใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมลุยเลยจุ๊บๆหน่อย เกเรปะเนี่ยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม
let's go
Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เปิดคลิปมาบักตูเนี่ยก็ทำการตีเหมือนเดิมครับผมใช่ผมยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิมที่เดิมจุดเดิมครับทำไมงั้นหรอจะปั๊มตังครับผมเพื่อที่ทำการไปซื้อด้านของฟิสแมนคาราเต้มนุษย์เหงือกใช่ถ้าเกิดว่าผมซื้อเสร็จเดี๋ยวผมก็ค่อยเปลี่ยนที่ละกันเนาะเพื่อที่จะอ่าขี้เกียจมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมไปไปมามากับกลับมามาผมไม่เอาละกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วครับฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหมีเงินอยู่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เป๊ะนะครับผมคุณผู้ชมเป๊ะก็บ้าแล้วครับผมมันเพิ่มมา หกหมื่น ปะโถโอเคเงินในขาดเหลือก็ดีมากๆเลยครับผมทำการเดินทางมาที่เดิมเพื่อที่จะมาคุยกับไอ้ฟันเหลืองตัวนี้บักตูเนี่ยน่าจะชอบนะถ้ามันได้จับคาราเต้มนุษย์เงือกนี่ไงขอดูหน่อยสิโอ้โหเดี๋ยวนะการจับแบบนี้คุ้นๆเลยเหมือนชอบทำในห้องน้ำบ่อยๆเอาล่ะผมเนี่ยก็ลองตีดูครับลองใช้ไงชอบลองแบบต้องต้องลองใช้อะนะคุณผู้ชมถ้าอยากได้ก็ต้องลองใช้ครับผมนี่เอาเลยลองใช้ดูสิแม่งแรงนะแรงอยู่นะแรงพอสมควรแล้ว mastery ไม่ค่อยได้อัพด้วยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปเกาะต่อไปแล้วเพราะว่าเกาะนี้เนี่ยเราฟาร์มเวลแบบสุดๆนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันดีกว่าน่าเป็นเกาะเกาะหนึ่งผมขอไม่บอกแล้วกันใครรู้เนี่ยก็บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยเอาล่ะใครเดาถูกบ้างครับผมตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่เกาะลอยฟ้านั่นเองใช่นะครับเราต้องมาฟาร์มที่นี่ครับผมเพราะตอนนั้นเนี่ยที่เรามากับหัวหน้าเนี่ยเราฟาร์มข้างล่างใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเราฟาร์มข้างบนผมเนี่ยมา set spawn ก่อนครับแต่ว่าเจอเพื่อนคนหนึ่งครับผมโอ้โหเขาใส่ชุดนอนครับน่าจะพร้อมนอนแล้วแหละตอนนี้ขอค่าดูสินี่ไงพร้อมนอนครับผม พร้อมนอนครับคุณผู้ชมขอ toxic นิดหน่อยนะกันนี่ไงพร้อมนอนไปนอนนะเพื่อนขอโทษนะครับถ้าเป็นใครก็ขอโทษจริงๆนะจ๊ะผมทำการเดินมาครับผมทำการ set spawn ครับโอ้โหขอโทษขอเขียนมาครับไทยแล้วกันนะขอโทษโอเคขอโทษขอโทษโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าเดี๋ยวผมทำการรับ quest นะครับอยู่ข้างบนนี่เองใกล้ๆนี่เองนะครับนี่เลยพอมาถึงนะครับผมขอรับ quest ก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮ่านี่ไงครับฟาร์มไปก่อนแล้วครับตีไม่เข้าหรอกบะห่ำน้อยมาขอฟาร์มก่อนแล้วกันจริงๆเนี่ยผมอยากใช้ผลพระนะแต่เดี๋ยวก่อนครับผมเดี๋ยวเราไปโลกใหม่เดี๋ยวเราค่อยใช้ผลพระแล้วกันมาผมขออนุญาตนะครับฟาร์มตรงเกาะนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปอัดตอนที่ผมเนี่ยขึ้นไปชั้นบนเลยในที่สุดนะครับบักตูนเนี่ยลองใช้หมัดดูครับผมนี่ลองประสิทธิภาพไงว่ามันโหดขนาดไหนก็ลองซัดเลยครับไอ้พวกนี้เลยมีปีกเนี่ยพวกเผ่าสกายเปียเนี่ยขอเอาหน่อยละกันนี่ไงนี่ไงโอ้โหค่า mastery ขึ้นเต็มๆเลยครับวู้ฮู้ชิวๆอีกนิดหน่อยขออีกหนึ่งตัวเอ้า mastery ไม่พอเหลือแค่สามเองโอ้โหแบ่งแค่นี้ไม่ได้เหรอมาขออีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับนี่เลยนี่เลยโอ้โหเสียงอะไรสั่นๆวะผมลืมลืมลืมปิดสิ่งของเออสิ่งของหนึ่งนะคุณผู้ชมปิดแป๊บโอเคปิดเรียบร้อยแล้วผมขอฟาร์มต่อปึ๊บปั๊บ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 เรียบร้อยนะครับ เอ้ามันยังไม่ได้อีกเหรอมานี่มานี่บะหมาจุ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 มานี่มานี่ มานี่ ขอนิดหน่อยละกันผมลืมไปเลยนะครับผม อี พี คูณสองผมทำการหมดแล้วผมก็ขอทำการซื้อนะคุณผู้ชมครับไปที่ shop ครับผมเก้าสิบเก้า Robux จัดไปเลยวู้ฮู้โอ้โห Robux เลยนิดเดียวอ่ะนิดจริงๆนะคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผมต่อมาแล้วมาขอใช้พลังหน่อยสินี่ไงหมัดมนุษย์เงือกโป้งโอ้โหแรงพอสมควรนะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนเลยมานี่มานี่มานี่จุจุจุมานี่แหละความมันในการฟาร์มใครอยากไปฟาร์มก็รีบไปฟาร์มพร้อมบักตู่ได้เลยนะครับผมฟาร์มมาสนุกสุดแล้วเอาละเรียบร้อยแล้วครับผมฟาร์มเลเวลถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วเลยมาหนึ่งเวลเหมือนเดิมครับ step เดิมผมเนี่ยทำการรับ quest ใหม่ครับผมเพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนอ๋อแต่ว่าข้างบนนี้มันมีที่ลับอยู่ไม่ใช่เหรอไม่รู้นะนะก็ใช้ skill ไปสิครับตรงเมฆตรงนี้ผมได้ข่าวมาแถวๆนี้แหละเขาบอกว่าต้องใช้นะครับผมเคียวบุชเงี้ยเออประมาณนี้ตัดเมฆไปนะ warp มาปุ๊บนะครับเราทำการ set spawn ตรงนี้เลย set spawn โอเคตรงนี้มีหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่หว่าจะไปดับข้างล่างเพื่ออะไรวะเนี่ยมาขอลองหน่อยขอลองดีหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมันตีผมเข้าลืมไปเลยครับนี่แหละที่ผมอยากได้ผลพระก็เพราะแบบนี้เลยคุณผู้ชมผมเนี่ยคิดว่าใช้ผลพระมันจะดีกว่านะใช่คือบางทีอะ monster ถ้าเราแบบไปโลกใหม่เนี่ยมันอาจจะมีฮาคิทุกตัวซึ่งผมก็เล็งๆไว้อยู่นะว่าโลกใหม่อะผมจะใช้โอเคต้องรอนิดหน่อยนะคุณผู้ชมมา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 นี่มามาหำน้อยตัวน้อยทุกคนขอปาดเลยละกันคือคุณผู้ชมครับผมผมพากสดนะคุณผู้ชมยังไงติดติโชว์ผมได้นะครับผมก็ผมพากสดนะครับไม่เหมือนช่องอื่นที่เขาพากทีหลังโอเคฟาดต่อเลยครับบึ๊บ บึ๊บไอ้ภาคติดขัดขอไปจริงๆนะครับตีครับนี่เลยว้าวสุดยอดลืมใช้หมัดเลยกาจะฟาร์ม mastery หมัดนิดหน่อยเอาล่ะในที่สุดเนี่ยปลาหามพวกนี้เนี่ยก็ตีผมไม่ได้แล้วบักตูนี่ยิ้มแฉ่งเลยคุณผู้ชมดูสิแป๊บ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 ขอยิ้มแป๊บหนึ่งนะนี่ไงคุณผู้ชมขอเอาเลยละกันนี่หมัดมหาปลัยไงหมัดมหาปลัยของมะเงือกนี่โหดจริงๆนะคุณผู้ชมลองไปซื้อเล่นกันได้เลยเนี่ยหมัดของบักเงือกนี่มันสุดๆไปเลยถ้าตบท่าตีก็เหมือนแบบ แปะ ตายไปซะประมาณนี้คุณผู้ชมเนี่ยการตบคือแบบเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเนี่ยคือมันเท่มากแล้วคือแบบผมชอบตรงนี้แหละมันเหมือนท่าจับจู่เว้ยไม่ใช่นะขอโทษจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวผมขอฟาร์มตรงนี้เนี่ยจนถึงเลเวลห้าร้อยและเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ฟาร์มกันดีกว่าอ่าเดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรขึ้นมาหรือว่าเป็น quest การตีปลาสลามปลาสลามอยู่ข้างล่างตรงนู้นโอเคเดี๋ยวผมขอไปตีปลาสลามก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยมาตรงนี้ละกันเนาะคุณผู้ชมเอาละผมเนี่ยเห็นเหมือนมีคนใช้พาด้วยคุณผู้ชมตรงนี้เองอ่ะเมื่อกี้นี่ไงเขาทำอะไรกันอยู่หรือว่าเขาฆ่าปลาสลามเรียบร้อยแล้วโอ้ my god ผมมาไม่ทันงั้นเหรอเดี๋ยวนะผมเช็คไม่เอ้ยเฮ้ยมันจริงๆนะคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะใช่นะมันเกิดจริงๆเว้ยโอ้ my god ผมมาไม่ทันงั้นเหรอไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้วครับผมขอสุ่ม bone สักหน่อยละกันอ่ามีสี่ร้อย bone ขอย่าสุ่มก่อนละกันนะครับ เรียบร้อยผมสุ่มมาครบโอ้ my god เดี๋ยวนะผมเล่นดอนฟูดได้สองอันเลย smoke แล้วก็โอ้ my god บักตูนี่ยิ้มเลยเฮ้าดีจริงๆเอาล่ะไหนๆก็มาแล้วครับผมขอสุ่มกันดีกว่าใช่แล้วถ้าเกิดว่าไม่มาสุ่มเนี่ยแปลว่ามาไม่ถึงโอ้ยเหมือนกับของในจังหวัดเลยใช่ไหมไม่เอาไปเนี่ยเหมือนกับของฝากเลยคุณผู้ชมประมาณนั้นเลยนะครับเอาล่ะ อี พี นี้เนี่ยเรายังไม่เอาดาบแชงนะเอาล่ะสุ่มเลยครับคุณผู้ชมปึ๊บเรียบร้อยโอ้ my god dark dark fruit โอ้เดี๋ยวเราค่อยใช้รายการตอนเป็นโลกใหม่แต่ขอทิ้งก่อนละกันนะครับเอาไปใครอยากกินก็กินตรงนี้เลยแจกไว้เลยก็ลองเข้าเซิร์ฟมาตามหาดูนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาเนี่ยน่าจะหายไปแล้วแหละเรียบร้อยแล้วเลเวลห้าร้อยโอ้ my god เร็วจริงๆโอ้ยในที่สุดก็รับ quest นี้ได้มันจะไม่ให้ผมเนี่ยตีประหำตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับโอ้ว้าวผมมันเป็นอะไรวะน่ะเอาเลยละกันมันคือบอสอืมตีแล้วครับตีเลยครับหวังว่าจะไม่ใช่โอ้โหมันแรงมากเลยเนี่ยหวังจะไม่เหมือนกับประหำตัวนั้นนะที่มันอยู่ใต้ทะเลน่ะว้าวแรงกว่าด้วยโอ้ my god มันสุดๆไปเลยเอาล่ะบักตูนเนี่ยก็ตีต่อเลยครับคุณผู้ชมทำไมงั้นหรอบักตูไม่เคยยอมแพ้ไงโอ้ my god บักตูนี่เคารพมึงจริงๆเลยมึงตายไปเมื่อกี้มึงยังไม่เข็ดโอเคเหมือนกับจริงๆเลยโดนด่าคนด่าโคตรเยอะยังไม่เข็ดอีกโอ้โหยังไม่ไปไหนอะคุณผู้ชมอะไรประมาณนั้นผมขออนุญาตสำรวจ map ก่อนละกันมาทั้งทีไม่ได้สำรวจเลยโอ้ my god ผมเจอระฆังครับคุณผู้ชมตรงนี้เลยว้าวอะไรวะเนี่ยระฆังสีทองคันเหรอวะระฆังเออปะโถเว้ยและอย่างหนึ่งนะครับผมเห็นตาแบบตาผมมันเลือบเห็นไงเลือบเห็นเลยครับตรงนั้นโอ้เดี๋ยวนะอันนี้มัน God Enel มานี่สิมานี่สิมานี่สิเออมานี่มัน <laughs> กระจอกหนีดิรออะไรอ่ะสู้ไม่ไหวหรอกขึ้นมาข้างบนนี่ครับผมได้ข่าวว่ามีคนขายฮาคิสังเกตตรงนี้อ้าวมันคือบาลุงอุโซนี่เองอุโซนะคุณผู้ชมตั้งชื่อมันใหม่ว่าชื่อว่าอุโซโอเคมาขอดูราคาหน่อยเอ้าผมกระจอกเกินไปกันเหรอมันเลยไม่ขายให้ผมเอาล่ะผมลองสำรวจ map ไปสำรวจ map มานะครับผมเจอเหมือนตรงนี้เนี่ยมี quest ขอรับ quest หน่อยละกันนะลุงโอ้ห้าร้อยกว่าๆเลยงั้นเหรอเดี๋ยวผมมาใหม่นะ <laughs> ขอฟาร์มแป๊บเอาล่ะสุดหล่อขอดูหน่อยละกันเรียบร้อยรับ quest ได้ละครับคุณผู้ชมครับมาขอตีปักพวกนี้ก่อนนี่ไงเนี่ยแหละเหตุผลที่ผมจะได้ผลพาร์ทมากๆโอ้จริงๆผมควรจะซื้อตั้งแต่แรกนะแต่แบบเออได้ผลแสงมาก่อนนะสิประเด็นอ่ะก็เลยขออนุญาตใช้ผลแสงเลยละกันโอ้มาหน่อยสิมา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 นี่ โอเครวบรวมเสร็จปุ๊บเราใช้ skill ครับชิวๆผมจะใช้ด้านของหมัดก่อนทำไมงั้นเหรอผมจะฟาร์ม mastery ครับผมอยากจะใช้ ulti ของมันผมว่า ulti มันน่าจะโหดมากๆนะคุณผู้ชมสำหรับหมัดนี้หมัดมนุษย์เหงือกอะคุณผู้ชมนี่ไงขอหน่อยละกันนี่มามามานี่มนุษย์เหงือกแล้วก็มนุษย์เหงือกนี่ชิวจริงๆคุณผู้ชมบักตู่นี่ยิ้มเลยเดี๋ยวผมเนี่ยทำการตีกับบักนั่นเลยครับบักอะไรนะมันชื่อบักอะไรนะบักอ่าแป๊บนึงนะขอไปดูใกล้มันก่อนมันชื่อว่าบักอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอดูหน่อยดิก็อตเอเนลอะเออบักก็เอเนลอะนี่ไงทำเป็นมากองกอก็อตไงก็อตแน่ขอหน่อยละกันนะขอบวกเลยละกันเนี่ยคุณผู้ชมบวกก่อนเลยอะผมไม่ต้องรอเวลละผมบวกกับมันก่อนเลยนะเข้าเลยละกันมามานี่มามานี่มามามาทำทรงถือกระบองหูแม่งเป็นติ่งติ่งไงนี่คุณเป็นคนอินเดียโอ้ไม่ได้บูลลี่นะครับขอโทษจริงๆนะใครเป็นคนอินเดียขอโทษจริงผมรักคนอินเดียโอเคนะมาดูก่อนครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยแต่แม่งแรงจริงเว้ยผมจะตายแล้วครับคุณผู้ชมแต่ผมเนี่ยมีหมวกอยู่มีหมวกทำให้ up stat ได้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักหำตัวนั้นผลพานี่ว่ามันมาได้ไงโอ้นายอย่าฆ่าเรานะโอเคเอ้ยเฮ้ยแอลไลได้ไหมอ่ะอ๋อเขาเป็นนี่ครับคุณผู้ชมเป็นทหารเรือเอ้านายอย่ามานัดค่ะเฮ้ยเฮ้ยผมโดนลัดกันโอ้ได้ของอยู่โอเคถือว่าดีโอ้โหนี่ไงนี่ไงมันตามล่าผมเลยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเลยแม่งโหดด้วยไงประเด็นขออนุญาตไปฟาร์มก่อนละกันนะครับ มันจะเอาผมเอาล่ะผมฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยผมก็หยุดคิดไม่ได้คุณผู้ชมครับผมน่าจะเหมาะกับการได้ของสิ่งนี้แล้วนะฮาคิการสังเกตไงมาหาบะบักซบนะครับผมไม่ใช่โอ้โหยังไม่ได้อีกงั้นเหรอโอ้ my god โอ้โหผมเป็นกระจอกงั้นเหรอ noob อยู่เหรออืมหรือว่าผมต้องเข้า clan เหรอต้องมี clan เหรอหรือยังไงต้องสร้าง clan เหรอไม่รู้นะคุณผู้ชมผมก็สร้าง clan ยังไม่ได้เลยเลเวลยังไม่พอหรือเปล่าไม่เกี่ยวมั้งเนี่ยโอ้ท้อจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปฟาร์มอยู่เหมือนเดิมดีกว่าเศร้าๆเลยแบบนี้โอ้ลืมไปบักตูเนี่ยมันหิวเงินนี่หว่าลืมไปเลยคุณผู้ชมผมเนี่ยเดินเข้าไปหากล่องครับเก็บกล่องเก็บไปเก็บมาเนี่ยผมก็เห็นบาหำตัวนี้โอ้โหกูด้วยลิงบาบูนไหนไหนไหนกล่องอีกอันหนึ่งเห็นแวบๆอ่านี่ไงลืมไปเลยตรงนี้ มานี่มานี่มานี่จุ๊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 ตามมาดีตามมาดีเข้ามาเอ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 าทำไมอะพุ่มไม้นี่เข้าไม่ได้เอาละบักตูเนี่ยเกิดความฉลาดไปดู YouTube ช่องพี่ซีมาพี่ซีเนี่ยบอกว่าให้ผมเนี่ยนะครับผมให้มาที่นี่ครับก่อนนี่เลยเพื่อที่จะทำฮาคิการสังเกตทำไมเหรอครับใช่จริงๆเนี่ยมันควรไปตีแชงคูดก่อนโอ้ my god ผมต้องเหยียบตรงนี้ใช่ไหมผมเหยียบไปหนึ่งอันแล้วมันจะมีทั้งหมดเนี่ยหลายอันมากๆเลยนะคุณผู้ชมมันจะแอบอยู่ไว้แอบอยู่แถวๆนี้แหละหนึ่งอันไหนตรงนี้ตรงนี้อ๋อเจอแล้วครับตรงนี้เองโอ้โหนี่ไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเหยียบไปเหยียบมาก่อนละกันนะครับผมมันมีหลายจุดมากๆเลยคุณผู้ชมอ่ะอยู่ใต้เกาะตรงนี้ก็ได้นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะพาเลยคุณผู้ชมพาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนี่หนึ่งอันอ่ามันจะมีหลายอันมากนะคุณผู้ชมครับก็ลองดูดีๆนะครับตรงข้างในนี้มีหรือเปล่าไม่มีนะมาตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะมีนะครับหนึ่งอันหนึ่งจุดอ๋อนี่ไงอ่าเรียบร้อยครบหรือยังน่าจะครบแล้วมั้งคุณผู้ชมน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าครับต้องมาดูข้างล่างนี้ก่อนนะครับมันจะมีข้างล่างนี้ด้วยถ้าข้างล่างนี้เปิดเนี่ยน่าจะสำเร็จแล้วอ๋อยังไม่สำเร็จมันอยู่ตรงไหนอีกวะโอ้อยู่ข้างบนนี่อ่าไม่ใช่สิอยู่ตรงไหนเนี่ยมาไม่เจออีกแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งขอไปดูคลิปพีซีแป๊บหนึ่งนะครับตามหาไปตามหามาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอยู่แถวๆนี้นะคุณผู้ชมมันจะเป็นต้นไม้อ่ะคุณผู้ชมครับอยู่แถวๆนี้เลยพี่ซีบอกอยู่แถวๆนี้ผมก็ลองตามหาไปตามหามามันอยู่ตรงไหนวะอืมตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วอ่าเรียบร้อยครับเราไปตรงนี้แล้วครับผมอ่าอยู่จุดตรงนี้ครับนี่อ้าวโอเคมันเปิดแล้วเรียบร้อยโอ้โอ้เข้าไปซะบามน้อยเอ้ยนี่ครับเราจะได้เป็นด้านของนี่เลยมาเลยครับนี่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 เห็นปะเราต้องไปเผาฟางเผาฟางเผาฟางฟางเนี่ยจะอยู่ตรงที่เกาะไหนรู้ไหมคุณผู้ชมจะอยู่ตรงที่เกาะทรายใช่แล้วผมจะไปเกาะทรายงั้นแปลว่าคลิปนี้เนี่ยผมน่าต้องตีกับแชงคูดเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการกับก็อดเอเนลเนี่ยครั้งหน้าวันนี้เนี่ยขอเป็นฮาคิการสังเกตแล้วก็ตีแชงคูดละกันเอาล่ะเดี๋ยวมาถึงเกาะทรายผมทำการอัดต่อเนาะเอาล่ะมาถึงเกาะทรายแล้วบักตูเนี่ยเข้าไปตรงนี้ครับเดินเข้ามานี่ครับเอานี่เผาเลยเผาเลยเผามันเผามันซะโอ้มันเลยจะเปิดเนี่ยโอ้เผานานเกินเรียบร้อยครับนี่เราเอาน้ำเนี่ยเนี่ยไปหยดตรงที่ประมาณเอ่อตรงเกาะเกาะน้ำแข็งนะครับคุณผู้ชมใช่ไปเกาะน้ำแข็งครับผมลุยต่อเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยหยดตรงนี้แล้วก็เอาไปให้คนจนๆแต่คนจนๆนั้นก็น่าจะใจดีกับเรานะคุณผู้ชมครับถึงแล้วตรงนี้เองโอ้เข้ามาในถ้ำเลยครับนี่จะมีหินอันหนึ่งไม่ใช่หินปะโถเว้ยมันคือน้ำแข็งใสนี่ครับหยดเลยหยดเลยอืมเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาน้ำเนี่ยไปให้ลุงคนหนึ่งลุงคนนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนู้นครับคุณผู้ชมอยู่ตรงที่เกาะบาร์กี้นั่นเองถึงแล้วโอ้ my god อยู่ข้างหน้านี่เองครับคุณผู้ชมครับนี่เอาน้ำไปให้ลุงเขาเลยบักตู่ยิ้มตู่เลยบักตู่ยิ้มตู่คืออะไรวะบักตู่ยิ้มยิ้มแฉ่งเดี๋ยวอ่ะเรียบร้อยเอาให้ไม่ได้งั้นเหรอกูมาผิดที่ปะเนี่ยปะโถเว้ยลุงเขาไม่รับเหรอเหมือนกับลุงเขาน่าจะให้เราไปตีคนบางคนหรือเปล่าหรือไม่ใช่วะเนี่ยตีไอ้เกาะนั่นนะคุณผู้ชมเกาะเล็กๆตรงเนี้ยเดี๋ยวลองไปตีดูซิว่าลุงเขาจะรับปากเรากับเราหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับนี่เลยลองมาดูซิหรือว่ากูข้าม quest มาว่าเดี๋ยวขอดูหน่อยมีใครหรือเปล่านี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะลองตีกับเขาดูนะครับนี่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกลับไปที่ลุงนี้เมื่อกี้นะครับผมที่เรามาโอเค
เดี๋ยวเราไปหาลุงอีกรอบแล้วก็ลุงน่าจะรับปากกับเราแล้วแหละน่าจะแบบว่าโอเคโอเคเดี๋ยวกูให้มึงอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ตีเสร็จปุ๊บเนี่ยมาเลยนี่ลุงครับเอาน้ำมาให้อ่ะกินน้ำให้สดชื่นละกันเอาไม่ใช่เหรอแป๊บผมน่าจะข้าม quest นั่นเนี่ยคุณผู้ชมแป๊บแป๊บแป๊บขอไปดูคลิปพี่ซีอีกรอบงงชิบหายผมกลับมาที่เกาะหิมะอีกเหมือนเดิมครับผมคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยมันควรให้คนนั่นแหละที่ผมบอกไปลุงเงินโจรนั่นแหละนี่เขาอยู่ตรงนี้ครับเขารอน้ำอยู่เอาน้ำจากสวรรค์ไปซะเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลับไปหาลุงเมื่อกี้เลยใช่แล้วผมทำการกลับไปหาลุงเมื่อกี้เลยโหเมื่อกี้เนี่ยผมข้าม quest นะขออภัยจริงมาแล้วโอเคคุยกับลุงคนนี้เลยครับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปตีกับปะหำตัวนั้นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยผมตีไปแล้วโอ้โหอย่างเศร้าเลยหรือว่าผมต้องนี่แหละเสกแล้วแหละคุณผู้ชมเสียฟรีๆจริงๆนะอย่าไปทำแบบผมนะเว้ยข้ามแบบข้าม quest ไปเลยอะคุณผู้ชมเรียบร้อยเสกบอสเรียบร้อยแล้วครับมาแล้วมาขอตีใหม่อีกรอบครับเสร็จแล้วเรียบร้อยจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้คุณเนี่ยทำประมาณเลเวลสองร้อยหรือสามร้อยก็ได้นะทำ quest ตีกับแชงคูดเนี่ยแต่ผมแม่งเพิ่งมาทำไงโอ้โหมันผิดพลาดที่ผมเองเอาละถึงเกาะนี้แล้วเกาะบากี้เดินขึ้นไปครับเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเอาล่ะลุงครับผมขอละขอประตูหน่อยอ่ะเรียบร้อยครับนี่เขาจะให้ที่อ่าเปิดประตูมานะครับเหมือนกุญแจผีอ่ะคุณผู้ชมกุญแจผีเปิดประตูได้ทุกอย่างว้ายดีจริงผมบินกลับมาเกาะลิงเหมือนเดิมครับทำไมงั้นเหรอผมเจ้าเนี่ยไปเปิดประตูเว้ยใช่ผมต้องเปิดประตูครับมาตรงนี้นี่นี่นี่เปิดประตูไปซ่านนี่บะแชงคูดรอเราเลยบะหำแชงคูดขอตีหน่อยละกันนะบะหำน้อยอ๋อนี่ไงคิดว่าใหญ่มากเหรอหำเองอ่ะนี่ไงครับอืมมามาอู้หูอู้อู้เขาโหดมากครับคุณผู้ชมระวังด้วยนะใครจะมาตีแชงคูดเนี่ยนี่ไงจริงๆเนี่ยมันมีสูตรนะคุณผู้ชมอยู่ข้างนอกแล้วก็ตีเขาอืม easy ตีไปตีไปตีไปมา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 นี่เร็วโอ้แรงนะเนี่ยดาบเขาแรงมากๆขอขอดาบเองเหอะแชงคูดเรียบร้อยเซเบอร์นะครับผมจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะฟาร์มอยู่นะแต่ว่าขอญาตยังไม่ฟาร์มก่อนดีกว่าหรือว่าฟาร์มดีว่าคุณผู้ชมเอาไปฟาร์มด้วยเลยดีกว่าโอเคป้าขอฆ่าตัวตายแป๊บหลังจากที่ผมฆ่าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะทำการไปซื้อฮาคิการสังเกตเพราะว่ามันมีเงื่อนไขสามอย่างเลเวลเนี่ยต้องถึงสองร้อยหรือเปล่าหรือสามร้อยเนี่ยประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับแล้วไปตีแชงคูดได้อย่างหนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับผมได้มีสองอย่างมั้งไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันเรียบร้อยนี่ไงต้องมีตังค์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่น ใช่ต้องมีสามอย่างมีตังค์แล้วก็มีทุกอย่างด้วยมีตังค์มีอาตีเซเบอร์เสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็ต้องทำอะไรหน้าเวลสามร้อยด้วยนะครับประมาณนั้นแหละสามร้อย สองร้อยไม่รู้อ่ะเรียบร้อยนี่ฮาคิการสังเกตของผมได้เปิดขึ้นมาแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะอาจจะมีประมาณแค่นี้ละกันเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาใช้เซเบอร์มาตีกับปะหำตัวนั้นเลยปะหำตัวนั้นเลยเนี่ยก็อตเอเนลอ่ะคุณผู้ชมเอาละตาม อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยบักตู่ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้บักตู่ด้วยนะครับบักตู่มันก็โง่แบบนี้แหละมันก็งงๆเบอร์ๆอย่างนี้แหละขอบคุณมากนะครับทุกกำลังใจเอาละวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกัน คนดูหอมแก้มผมหน่อย